สวัสดีทุกท่านครับ SUPER TIMER ประกอบพร้อมใช้งาน จากร้านนาราลังนก นะครับ เป็นนาฬิกาตั้งเวลาสำหรับสั่งให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกประเภทนะครับ เปิดและปิดอัตโนมัตินะครับ ในบ้านนกก็จะใช้ในส่วนของเครื่องเสียงเครื่องพ่นไอน้ำพัดลมอะไรทำนองนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอนาล็อกนะครับ ทางร้านประกอบให้เสร็จบนบอร์ดนะครับ มีทั้งแบบ 1 ตัว 2 ตัวนะครับ ปลั๊กก็จะแยกให้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นแบบ 4 ตัวนะครับเนี่ยนะครับปลั๊กก็จะเรียงให้เลยนะครับ ตัว 1 ตรงช่อง 1 ตัว 2 ตรงช่อง 2 3 ก็ช่อง 3 นะครับ แล้วก็ 4 ก็ช่อง 4 เลือกใช้งานได้เลย นะครับ ง่ายๆเลยนะครับแค่เอาบอร์ดชุดนี้ไปเสียบกับไฟบ้านนะครับ ใช้ปลั๊กเนี้ยเสียบกับไฟบ้านเข้าไป นะครับแล้วนำอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอน้ำเครื่องเสียงแล้วแต่เราต้องการนะครับ มาเสียบกับปลั๊กพวกนี้ในช่องที่กำหนดแล้วก็ตั้งค่า รุ่นนี้เป็นนาฬิกาตั้งเวลา อนาล็อกนะครับ ความละเอียดที่ 15 นาที นะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามีแบตสำรองให้ด้วย นะครับ เพียงแค่นำแบตตัวนี้ไปเสียบกับสล็อตที่กำหนดไว้ นะครับ เป็นแบตสำรองใช้กรณีที่ไฟดับ นะครับ นาฬิกาตัวนี้ก็จะไม่หยุดเดินนะครับ ก็จะเดินปกติทำให้เวลาไฟกลับมาเราไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ นะครับ แบตสำรองอยู่ได้นานนะครับ เนี่ยนะ ก็จะมีในส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่ม off นะครับ ปุ่ม auto ก็คือทำงานตามที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็ปุ่ม คลิกลงมาข้างล่างก็เป็น on นะครับ การเซตค่าไม่ยากนะครับ สามารถหาชมได้ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไว้ นี่นะครับ แบบ 1 ตัว แบบ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวก็อย่างเช่นการสลับเครื่องเสียง นะครับ มีเครื่องเสียง 2 ตัวก็สลับการทำงาน ไม่ยากเลยนะครับนำบอร์ดตัวนี้นะครับ ไปเสียบกับไฟบ้านนะครับ แล้วนำอุปกรณ์ที่เราต้องการสั่งการเนี่ยมาเสียบกับปลั๊กบนบอร์ดตัวนี้ เนี่ยนะฮะ นะครับมีทั้งแบบ 1 ตัว 2 ตัว 4 ตัว นะครับ หรือจะประกอบตามที่ท่านต้องการก็แจ้งมาทางร้านได้นะครับ SUPER TIMER นะครับ ความละเอียด 15 นาที นะครับประกอบพร้อมใช้จากร้านณรารังนกนะครับ ขอบคุณครับ